เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้ครับทีมงานรถไถมินิเนาะก็ Benelli ครับ 302R Tornado ครับผม ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือรถหน้ากากเดิมนะครับ ตรงนี้เราไปทำ ตรง ปิดหน้ามาใหม่เลยนะ ตรงนี้ ทำ โป๊ปิดเลย ดีไซน์หน้ากากขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ ก็ Benelli 302R ที่ทำ อัพมาก็คือจะมีตัวหน้ากากนะครับที่ทำแล้วก็ การ์ดแฮนด์ที่ทำลงมาที่ทำใส่นะครับผมแล้วก็ตัวกันสะบัด ซึ่งไอตัวกันสะบัดตัวนี้ ขายึดนะครับ ไปซื้อไม่มีขายครับรุ่นนี้ก็คือ ทำขึ้นมาเองใหม่หมดเลยครับผม ก็จะเป็นขายึดแบบนี้ นะครับจับมาจากตัวถังเลยนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือ ทำขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนิดนึง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่น็อตเดิมได้เลยที่ผมทำใส่ นะครับผมก็จะเป็น การ์ดแฮนด์ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ทำนะครับ ตัวนี้ดั้งเดิมมาจะเป็นสีดำนะครับ ที่ผมทำก็คือทำสีก็ใกล้เคียงกับถังน้ำมัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ใส่นะครับผมก็เป็น ปลายท่อสั้นครับ ถามว่าลั่นไหมไม่ลั่นครับ เนื่องจากว่ามี ติดมาพักเดิมก็ยังอยู่ครับผมพักเดิมก็ยังอยู่แต่ ใส่ก็ไม่ดังเท่าไหร่ครับ ก็ดังนิดหน่อย ก็ในส่วนตรงนี้ก็ ยาง ตัวนี้จาก standard จากโรงงานมาจะเป็น เบอร์150เนาะถ้าจำไม่ผิดแต่ตรงนี้ up size มาใหม่เป็น 180/55 นะครับผม R17 ยางตัวนี้ ราคาอยู่ประมาณ 9,000 บาท turn ยางเดิมได้ไม่กี่ตังค์ นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย standard ก็มาให้เพื่อนๆชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ในส่วนด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ จะใช้สีโป๊ครับ โป๊ปิดไปเลยแล้วก็ดีไซน์ด้วยตัวเองทำมาดีไซน์ก็โป๊ปิดแล้วก็ทำสีหน้ากากใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ อยู่ในลักษณะนี้ เปิดไฟกลางคืนเห็นไหม เห็นครับ ชัดเจนเหมือนเดิม ไม่มีอะไร มากมาย ก็ รถตัวนี้ก็คุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะครับ ดิสคู่ แกนโช้คใหญ่ครับ ก็ ทำสีถัง แล้วก็ทำสีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่ทำใส่ ก็ไม่รู้จะไปแต่งไหนอีกละ เดี๋ยวเกิดไอเดียเดี๋ยวอัพให้ชมใหม่นะครับ เดี๋ยวลืมอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อหน่อย ก็ เดิมๆครับ เวลาที่เราเปิดไฟก็ กลางคืนก็ชัดเจนอยู่นะครับ ตรงนี้ชัดเจนอยู่ ก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ ก็ท่อเดิมมีหม้อพัก เอาละครับสำหรับBenelli นะครับ 302R จากทีมงานรถไถมินิเสี่ยกรุงนะครับ ผมก็ขออนุญาตรีวิวให้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ